กลับจากคอมเมนต์นี้นะครับ ใช้ความหมายเหล่านี้หรือเปล่านะครับ สัมผัสหน้าจอไม่ได้นะครับ นี่ครับ แบบนี้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าเจอปัญหานี้หรือเปล่า แตะแล้วก็สัมผัสหน้าจออะไรไม่ได้เลยนะครับ ให้ลองกดปุ่มที่โต๊ะคราวค้างไว้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สัมผัสได้ปกตินะครับ ปัญหานี้เกิดจากอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอปัญหานี้นะครับ โดยหลายคนไปกดปุ่มป้องกันการสัมผัสว่าละอองน้ำต่างๆไว้นะครับนี่ครับ ที่ส่วนควบคุมนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นหยดน้ำนะครับ หากเราเปิดไว้นะครับ เราไม่สามารถที่จะแตะสัมผัสหน้าจอได้นะครับ วิธีการแก้คือกดปุ่มที่โต๊ะกราวค้างไว้นะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็ใช้งานได้แล้วนะครับ นะครับ กลับมาสัมผัสได้ปกตินะครับ ลองเช็คดูนะครับ